ดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดได้จัดกำลังพลของหน่วยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้อำเภอเมืองเลยและประชาชนในพื้นที่ระดมกำลังเข้าทำแนวป้องกันไฟป่าและก็สกัดกั้นดับไฟป่าในพื้นที่ภูสนาวตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเพื่อป้องปรามไฟลุกลามเข้าเขตชุมชนหมู่บ้านและลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนรวมถึงการเกิดสภาวะโลกร้อน ทางนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากทีเดียวนะคะในเรื่องของการที่จะเข้าควบคุมไฟเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภูเขาสูงชันรถยนต์เข้าถึงได้ยากบางพื้นที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ก็เข้าไม่ถึงค่ะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการประสานงานเกิดความล่าช้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะหน่วยเองยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับจัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจแล้วก็จุดสกัดเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่าแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนงดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในช่วงนี้ค่ะ